กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์เอาปืนเก่าไปลงแรงค์นะครับ วันนี้จะเป็นเวลาของ AK 117 นะครับ มีคนก็ขอมาครับ ตั้งแต่ 5 เดือนที่แล้วนู่นเนี่ย เพิ่งจะกลับมาทำว่าไปติด Apex อยู่นะครับ โอ้โห รอโคตรนานเอาครับ นุกเท้าครับ นุกเท้าอย่างไวฮะ ด่านนี้แคบๆ ไวดี เฮ้ย เฮ้ย เสียงใหม่ เสียงใหม่ โอ้โห เขาทำเสียงใหม่แล้ว ไม่ได้เล่นเลยครับ นี่ครั้งแรกของการกลับมาเล่นใหม่นะฮะ มาครับ AK 117 กับเสียงใหม่นะครับ โอ้ลืมเปลี่ยนของนะฮะ ก็กดมาไม่ได้อะไรเลย อันนี้อะไรนะเนี่ยลืม อ๋อ โอเค โอเค เป็นโดม ไม่ค่อยมีคนใช้ มันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ หนึ่งตัวครับ ไม่ได้ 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 หมดฮะ โอ้โห โดนเพื่อนแย่งหมดเลย เสียงระเบิดอะไรวะ โคตรน่าเกลียดเลย เฮ้ย ของฟรีครับ โอ้ เพื่อนเอาไปอีกแล้วอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห เกือบตาย หนึ่งครับ โดนสวน ไป ดันครับ ขอคืน โอ้โห รีโหลดอยู่ ไม่ค่อยได้เล่นนานนะฮะ กากก็ขออภัย ไปแอบอะไรตรงนู้น โอ้โห กูแพ้คนแอบด้วย ต้องยึดแล้ว ต้องยึด เพื่อนยึด เพื่อนยึดบ้าง อย่าให้กูยึดคนเดียว ร้อยครับ เรียบร้อย เปลี่ยนโล อุ้ย โอ้โห สไน แม่ง มันรอเลยมั้งน่ะ อุ้ย โอ้โห ไม่ได้ครับ มันมีกำบังเรายืนตัวปิวๆเลย มาดิ มาดิ โอ้ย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  ยิงไม่ค่อยคมเลยช่วงนี้ ไม่ได้ถนัดด้วยก็แต่งมั่ว <laughs> แต่งในห้องตัวค่ะ ไม่ได้แต่งเน้นยิงไกล เอ้ย ลาดเพื่อนได้ฮะ เน้นยึดจุดครับ เน้นเห็นแบบๆโอ้โห สไน โดนสไนกี่รอบเนี่ย ใกล้เวลาแล้วครับ ดันครับดันครับเพื่อนเราก็ยังไม่วิ่งมากันนะฮะมันเปลี่ยนโลแล้ว โอ้โหหลังเข้า โอ้เสียฟรีเลยได้ตัวเดียวเอง คะแนนเริ่มจะไหลแล้วคะแนนเรา โอ้เพื่อนเราวิ่งมาตายหาหมด ข้างหน้ามีคนนะข้างๆก็มีครับเพียบเลยเดี๋ยวกูกดอะไรของกูเนี่ยกดมั่วเลยกัน เอ้ยเกือบไป โอ้โห ลูกซองอัดหน้ากูเลย ของเล่นนี่ ตัว nerf นี่ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยเอา โอเค มันวิ่งมายันตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เอาอีกรอบครับกดแม่งเลย ไม่รู้จะทำอะไร คะแนนไหลเพื่อนเราไม่ค่อยตามโอ้โหป้อมปืนด้วยกูเกือบแตก ไม่ได้เอา EMP มา อู้ อะไรอ่ะ อ๋อ มองแทบไม่เห็นเลย อ๋อนั่นนะเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนี้ยิงนัดเดียวไม่พังแล้วเหรอต้องยิง2นัดโหเมื่อก่อนนี้ยิงนัดเดียว แล้วกูก็ตาย คะแนนไหลจัดๆต้องใช้อะไรบ้างละ นี่มันปิดไว้แต่กูรู้ว่ามึงเป็นคนแล้วกูก็ตายจากอะไรวะเนี่ย
Enemy UAV spotted. Hardpoint locked down. Enemy Shock RC is coming. Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โหโอ้โห กูตายอีกแล้ว
Hardpoint lost. We tied for the lead.
โอ้โอ้มากันเยอะไปไหนเนี่ย
We lost the lead.
ฆ่าได้14ตัวเองครับ ค่อนข้างน้อยนะฮะ โดนตายเยอะอ่ะมันเยอะจังเลยอ่ะทำไมทีมเราไม่ค่อยเข้าจุดเยอะขนาดทีมมันบ้างวะ
Hardpoint locked down. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint contested. Hardpoint is ours.
เหมือนมีผมพยายามดันเข้าวงเข้าจุดอยู่คนเดียวอ่ะ กูก็ตายป้อมปืนเนี่ย เดี๋ยวนี้ quick fix ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่เนาะ ต้องเปลี่ยนละ
Hostiles have captured the
patch ใหม่ยังไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะ re-season แล้วเนี่ย
Enemy UAV spotted.
กู เอา
Locked down.
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนระเบิดด้วยอันเนี้ย
Lost.
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย
Frag out.
เอาดิเอาดิอันนั้นมันยิงได้แค่ระยะใกล้เว้ย กูยิงไกลๆ โอ้โห คะแนนมัน110แล้ว กำลังจะแพ้แล้วเพื่อน
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
ดักเลย
Hostile hunter killer drone UAV spotted.
มันจะได้ไม่เห็น ถ้ามีมันพวกมันวิ่งเข้า
Enemy Shock RC is coming.
มา แต่ก็จะย้ายโลแล้วด้วย
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
ต้าเอ๋โอ้โหอยู่บนหลังคาอยู่บนชั้น2กันพึบพับ
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โหโดนเยอะไปหมด
Capture the objective. Capture the objective.
โดนเยอะไปหมดครับ
Hardpoint lost.
โหมดนี้มันโหมดยึดจุดนะฮะทุกคนช่วยกันเข้าจุดด้วยนะฮะ
Swarm activated. Hardpoint locked down. Capture the objective.
กูก็เพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะฮะกูไม่ได้จะ อะไรวะไม่ได้จะแบกได้นะครับไม่ไหว
Hardpoint contested.
โอ้นี่ไงกูยังโดนดาบฟันตายหาอยู่เลยเนี่ย อะไรวะปืนไฟโดนดาบฟันตายเหมือนเห็นทางซ้ายนะครับ
Hardpoint contested.
เพื่อนเอาไปแดก
It's too close. Fight harder.
แต่ปืนนี้นี่เปลี่ยนการ reload เปลี่ยนเสียงใหม่นี่โอเคเลยเนี่ย
Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
แต่รูปร่างมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปืนนี้ แต่ก็ผมว่ามันยิงดีนะมันลั่นเร็วดี
Counter UAV is up. Good work.
ไปค้ำครับต้องไปค้ำแล้ว
Objective almost complete.
คนค้ำมันก็ ไม่มีคนยึดมันก็ไม่มา
Keep it up.
ต้องทำอะไรเนี่ยเอ้ยเหมือนจะเห็นมีคนนั่งยึดอยู่คนหนึ่งนะฮะ ให้เขานั่งยึดไปเราก็ไปค้ำ ไม่ไหว เรานั่งยึดเองแล้วมันไม่มีคนค้ำมาตายห่าอย่างเดียวเลย ตายเอ๋ เอาเพื่อนนี่ หว่า
Capture the objective.
โอเคครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะชนะแล้วครับ
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
หลัง เข้า มันตึงนะตาเนี้ย มันตึงหรือเพราะทีมกูมันไม่ค่อย <laughs> เข้ายึดกันมาก บนข้างล่างมีหมดเราไม่แหกไปตรงนั้นดีกว่าเรามาอ้อมๆ โอ้โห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 กูไม่ได้สักตัว แต่ชนะครับ เย่ บอกนะครับเล่นกากขออภัยนะฮะแต่กูได้ MVP ได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ ดู MVP moment MVP moment เกมนี้อย่าไปพูดถึงมันนะครับความกากดูดิดูเหมือนกู <laughs> MVP เหมือนกูแฮกเลยวะ
Just another day. Good job.
Grandmaster 2นะครับตอนนี้ และนี่ก็คือสภาพคนเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ <laughs> ใคร28แต่26นะฮะเยอะชิบหาย